ประการที่สามก็คืออะไรครับ คือหัวเหน่าของคุณใช้งานมากไหมกระแทกบ่อยไหมหรือเสียดสีบ่อยไหมใส่หัวเข็มขัดใหญ่และหนักไหมถูกไหมครับ ถ้าหัวเหน่าคุณทำงานใช้งานไม่หนัก คุณโกนขนได้ แต่ถ้าใช้งานหนักก็แนะนำให้มีขนเยอะๆให้มันเป็น เบาะรองรับการกระแทกหรือเสียดสีนั่นเอง เหตุผลสามประการพิจารณาดูชั่งน้ำหนักดูนะครับว่าเราจะไปทางไหนดีโกนหรือ ไม่โกนแต่ผมบอกเลยนะครับตัดให้มันพอดีเหมือนผมเนี่ยนะครับผมคนเนี่ยเราตัดให้สั้นพอดี ถูกไหมครับแต่ถ้าคุณอยากจะให้ผมมันยาวหรือหรือเปรียบเทียบนะให้ขนตรงนั้นมันยาวคุณก็ต้องมีเหตุผลเพียงพอว่าคุณชอบแบบนั้นแล้วคุณดูแลได้ดีถูกไหมครับอย่างเช่นผู้ชายที่ไว้ผมยาวเขาก็ต้องชอบตัวเองที่ไว้ผมยาวแล้วเขาก็ต้อง ดูแลผมเขาอย่างดีนั่นเองโอเคนะครับตอบคำถามได้นะครับครับครับสวัสดีครับ